อากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆเลยนะครับ อากาศมีความสำคัญกับชีวิตเรามากแค่ไหน คงไม่ต้องอธิบายกันมาก ขาดอาหารเราอาจอยู่ได้เป็นเดือน ขาดน้ำเราอาจอยู่ได้หลายวัน แต่หากขาดอากาศแค่เพียง 5 นาที เราคงเสียชีวิตเป็นแน่
นอกจากเราจะใช้แก๊สออกซิเจนในอากาศสำหรับการดำรงชีวิตของเราแล้ว ในชีวิตประจำวันของเราก็ยังเกี่ยวข้องกับแก๊สในอีกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาหาร รถยนต์ที่เราใช้กันอยู่โดยทั่วไป การดำน้ำลึก หรือบอลลูนเป็นต้น แก๊สเป็นหนึ่งในสามสถานะพื้นฐานของสสาร ซึ่งได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ลักษณะที่สำคัญของแก๊สที่ทำให้แตกต่างจากสถานะอื่นก็คือ แก๊สจะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่บรรจุเสมอ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก หรือมีรูปทรงใดๆก็ตาม
นักวิทยาศาสตร์สังเกตพบมานานแล้วว่า ความดัน ปริมาตร อุณหภูมิ และปริมาณของแก๊สมีความสัมพันธ์กัน แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร จนเมื่อประมาณ 300 ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ โรเบิร์ต บอยล์ค้นพบว่าถ้ารักษาอุณหภูมิให้คงตัว ความดันกับปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกัน ซึ่งปัจจุบันเราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่ากฎของบอยล์ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าหากความดันของแก๊สเพิ่มขึ้น ปริมาตรของแก๊สก็จะลดลง หรือหากความดันของแก๊สลดลง ปริมาตรของแก๊สก็จะเพิ่มขึ้น
ซึ่งจากกฎของบอยล์นี้เองทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่า เหตุใดนักดำน้ำลึกเมื่อจะขึ้นสู่ผิวน้ำจะต้องลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำช้าๆและหยุดพักเป็นระยะๆ ทั้งนี้ก็เนื่องจากขณะที่ลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำนั้น ความดันที่กดลงบนร่างกายก็จะลดลงเรื่อยๆ ตามระดับความลึกของน้ำที่ลดลง แก๊สที่ละลายอยู่ในกระแสเลือดก็จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นจนอาจกลายเป็นฟองแก๊ส คล้ายกับเวลาที่เราเปิดขวดหรือกระป๋องน้ำอัดลมแล้วมีฟองแก๊สผุดขึ้นมา ฟองแก๊สเหล่านี้จะอุดตันเส้นเลือด อาจทำให้เลือดไม่สามารถหล่อเลี้ยงอวัยวะสำคัญ เช่นสมองและหัวใจได้ ชาวเลเรียกว่าเกิดอาการน้ำหนีบ ซึ่งเป็นอันตรายอาจถึงแก่ชีวิตได้ ดังนั้นนักดำน้ำจะต้องลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างช้าๆ และหยุดพักเป็นระยะๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฟองแก๊สในกระแสเลือด และให้เวลาร่างกายในการกำจัดแก๊สส่วนเกินเหล่านี้ออกจากร่างกาย
ประมาณ 100 ปีหลังจากโรเบิร์ต บอยล์ค้นพบกฎของบอยล์ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชาลส์ได้ศึกษาการขยายตัวของแก๊สหลายชนิด และพบว่าถ้ารักษาให้ความดันของแก๊สคงตัว ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ ซึ่งปัจจุบันเรียกความสัมพันธ์นี้ว่ากฎของชาลส์ นั่นคือหากอุณหภูมิของแก๊สเพิ่มสูงขึ้น แก๊สก็จะขยายตัวมีปริมาตรที่เพิ่มขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม หากเราลดอุณหภูมิของแก๊สลง แก๊สก็จะหดตัวลง มีปริมาตรที่ลดลงด้วยเช่นกัน
ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมถึงมกราคม มักจะมีการจัดงานมหกรรมบอลลูนนานาชาติ โดยครั้งล่าสุดจัดขึ้นที่เมืองพัทยา บอลลูนส่วนใหญ่ที่นำมาแสดงจะเป็นบอลลูนลมร้อน และการที่บอลลูนลมร้อนนี้สามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎของชาลส์ด้วยเช่นกัน
เมื่อต้องการให้บอลลูนลอยสูงขึ้น นักบินจะให้ความร้อนกับอากาศภายในบอลลูน ทำให้อากาศภายในบอลลูนมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตามกฎของชาลส์ อากาศภายในบอลลูนก็จะขยายตัวมีปริมาตรที่เพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าความหนาแน่นของอากาศภายในบอลลูนจะลดลง บอลลูนจึงสามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้นั่นเอง
การลอยโคมยี่เป็งก็อาศัยหลักการเดียวกับบอลลูนลมร้อนเช่นกัน เมื่อพิจารณากฎของบอยล์และของชาลส์ร่วมกัน เราจะพบว่า หากปริมาณของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันโดยตรงกับอัตราส่วนของอุณหภูมิและความดันของแก๊สนั้น หรืออาจกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่า อัตราส่วนระหว่างผลคูณของความดันและปริมาตร กับอุณหภูมิของแก๊สนั้นมีค่าคงที่ จากการทดลองโดยใช้แก๊สหลายชนิดในสภาวะความหนาแน่นต่ำมากๆ ทำให้นักวิทยาศาสตร์พบว่า อัตราส่วนดังกล่าว แปรผันโดยตรงกับจำนวนอนุภาคของแก๊สในภาชนะ หรืออาจเขียนได้ว่า ผลคูณของความดันและปริมาตรเท่ากับจำนวนอนุภาค คูณกับค่าคงตัวของโบลต์ซมานและอุณหภูมิ ซึ่งสมการนี้เรียกว่ากฎของแก๊สอุดมคติ
แก๊สที่มีการเปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับกฎของแก๊สอุดมคติ เราจะเรียกว่าแก๊สอุดมคติ สำหรับแก๊สจริงในสภาวะที่ความหนาแน่นต่ำมากๆ จะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติ
กฎของแก๊สอุดมคติสามารถเขียนได้ในอีกรูปแบบหนึ่งคือ ผลคูณของความดันและปริมาตร เท่ากับจำนวนโมล คูณกับค่าคงตัวของแก๊สและอุณหภูมิ โดย n คือจำนวนโมลของแก๊ส ซึ่งมีค่าเท่ากับจำนวนอนุภาคของแก๊สหารด้วยเลขอโวกาโดร และ R คือค่าคงตัวของแก๊ส ซึ่งมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าคงตัวโบลต์ซมานกับเลขอโวกาโดร ซึ่งมีค่าเท่ากับ 8.31 จูลต่อโมลต่อเคลวิน และเลขอโวกาโดรมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลต่อโมล เลขอโวกาโดรตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี อมาดิโอ อโวกาโดร ผู้เสนอแนวคิดว่าแก๊สทุกชนิดที่มีปริมาตร ความดัน และอุณหภูมิเท่ากัน จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากัน กฎของแก๊สอุดมคตินี้ยังสามารถใช้ได้กับแก๊สผสมที่ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกันอีกด้วย เช่น หากแก๊สชนิดที่ 1 มีจำนวน N1 โมล แก๊สชนิดที่ 2 มีจำนวน N2 โมล และแก๊สชนิดที่ 3 มีจำนวน N3 โมล นำมาบรรจุไว้ในภาชนะเดียวกันจะได้ว่า หรือในรูปทั่วไปคือ
แม้แก๊สจริง หรือแก๊สที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเรา จะไม่ได้ประพฤติตัวเป็นไปตามกฎของแก๊สอุดมคติ แต่กฎของแก๊สอุดมคติจะสามารถบอกถึงแนวโน้มพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของแก๊สจริงเหล่านั้นได้ ดังเช่นที่ได้อธิบายถึงการลอยขึ้นสู่ผิวน้ำของนักดำน้ำและการลอยขึ้นสูงของบอลลูนลมร้อน
รถยนต์ที่แล่นอยู่บนท้องถนนในทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ได้รับพลังงานขับเคลื่อนมาจากความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ซึ่งทำให้แก๊สในกระบอกสูบมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมาก เป็นผลให้ความดันของแก๊สนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากด้วยเช่นกัน ดันให้ลูกสูบของเครื่องยนต์เคลื่อนที่นั่นเอง จุกไม้คอร์กกระเด็นออกจากขวดแชมเปญเมื่อเราเขย่า ก็เนื่องมาจากปริมาณแก๊สที่เพิ่มขึ้นจากการเขย่า ทำให้ความดันของแก๊สเพิ่มมากขึ้น จนในที่สุดก็ดันจุกไม้คอร์กกระเด็นหลุดออกมาได้
ลักษณะการกระเด็นออกของจุกไม้ก๊อกก็คล้ายกับการยิงกระสุนปืน ซึ่งดินปืนในกระสุนปืนจะถูกเผาไหม้ทำให้เกิดแก๊สและความร้อนจำนวนมาก และความร้อนนี้ก็ส่งผลให้แก๊สมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมาก เกิดเป็นแรงดันมหาศาล ดันให้หัวกระสุนปืนแล่นออกไปจากลำกล้องปืนด้วยอัตราเร็วเหนือเสียง
ก่อนจะจบเรื่องกฎของแก๊สอุดมคตินี้ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันสักหนึ่งข้อ แก๊สอุดมคติถูกบรรจุอยู่ในถัง 12 ลิตร มีความดัน 15 บรรยากาศ และมีอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส หากอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 35 องศาเซลเซียส และปริมาตรลดลงเหลือ 8.5 ลิตร ความดันของแก๊สนี้จะเป็นอย่างไร เนื่องจากเป็นแก๊สอุดมคติ ดังนั้นความดัน ปริมาตร จำนวนโมล และอุณหภูมิ ในทั้งสองสภาวะ จึงมีความสัมพันธ์เป็นไปตามกฎของแก๊สอุดมคติ เมื่อนำสมการทั้งสองมาหารกันก็จะได้ แทนค่าตามที่โจทย์กำหนดได้เลย โดยไม่ต้องแปลงหน่วย ยกเว้นอุณหภูมิเท่านั้นที่ต้องแปลงให้เป็นหน่วยเคลวินเสียก่อน จะได้ว่าความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นเป็น 22 บรรยากาศ